สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องการแก้ debouncing ของตัว Pulse Switch หรือว่าตัวสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะให้สวิตช์ทำงานในตรรกะศูนย์และหนึ่งเนี่ย เราจะต้องต่อสวิตช์แบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการต่อแบบ pull down นะครับ ก็คือ เมื่อไม่มีการกดสวิตช์เนี่ย ให้สัญญาณเป็นศูนย์นะครับ เมื่อกดสวิตช์ปุ๊บ สวิตช์นี้กดลงมา วงจรนี้ปิด ทำให้สัญญาณหนึ่งเนี่ยวิ่งมานะครับ เข้า input ของเรานั่นเอง อันนี้เป็นหลักการของการ pull down นะครับ แต่ปัญหามันก็คือ มันเป็นอุดมคติไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ pulse switch ก็คือถ้าสมมติว่าเรากดเนี่ย เราต้องการให้มันเป็นหนึ่งแบบรูปนี้ใช่ไหมครับ เป็นลูกคลื่นหนึ่งลูกเกิดขึ้นมา แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันได้เป็นลูกคลื่นกระเพื่อมกระเพื่อมแบบนี้มานะครับ ดังนั้นมันจะกลายเป็นว่ามันเสมือนว่าเราเนี่ยกดสวิตช์หลายครั้งติดต่อกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปจริงๆของเจ้าตัวการกดปุ่มนะครับ เนี่ยเวลาเรากดเนี่ย เห็นว่าสัญญาณมันไม่ smooth ราบเรียบตลอด มันยังมันจะมีช่วงที่กระตุกบ้างนะครับสัญญาณ มีอย่างรูปนี้มีสามช่วง ซึ่งกลายเป็นว่าเครื่องเนี่ยมันจะนับอ่านได้ทั้งหมดเป็นการกดสวิตช์สามครั้งนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการ อันเนี้ยก้อนเนี้ยเขาเรียกว่า Bouncing ครับ Bouncing นะ เนี่ย Bouncing เราจะทำการ debounce มันนะครับ การ debounce เนี่ยมีสองวิธีหลักๆ คือหนึ่งใช้ฮาร์ดแวร์ครับ ก็คือที่แนะนำก็คือจะเป็น ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ จะเป็นคล้ายๆ NOT gate แต่ว่าเป็น NOT gate ที่สามารถแก้ debouncing ได้ด้วย ก็คือถ้าลูกคลื่นมาในอย่างรูปด้านบนนะครับ มันจะแก้ให้กลายเป็นรูปด้านล่างนะ สัญญาณมาศูนย์แล้วทำการกระเพื่อมขึ้นไปหนึ่งหลายครั้ง ก็จะทำการกลับสัญญาณเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อมีการกดกระเพื่อมก็จะลงมาเป็นศูนย์แบบนี้ใช้งานได้นะครับ ง่ายด้วย ไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรเลย ต่อ ไอ ซี คล้ายๆ NOT gate เลยนะครับ เอาสัญญาณเข้ามาออกไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีจุดด้อยอยู่อย่างนึงคือ เราไม่สามารถกำหนดคาบของระยะการกดได้อ่าเราเรากำหนดได้เองนะ ก็คือกดปุ่มนานเท่าไหร่ คาบก็จะยาวเท่านั้น ดังนั้นคาบมันจะไม่สม่ำสม่ำเสมอนะครับทำให้เราเอาไปเช็คอะไรที่มันเป็นการกดครั้งเดียวเนี่ยยากขึ้นไปนิดนึง และนี่ก็เป็น truth table นะครับของตัว ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งสี่ นะครับ จ่าย low มา ได้ high นะครับ จ่าย high มาได้ low แบบนี้ นะครับ ต่อไปเป็นการแก้ Debouncing โดยใช้โค้ดนะครับ ก็เราจะมีกล่อง Debouncing อยู่กล่องหนึ่งนะครับ โดยที่สัญญาณ เข้าไปเนี่ยเป็นปุ่มกด และก็จ่าย clock ตัวนี้เข้าไปร่วมด้วยนะครับ เพื่อให้ ตัวกล่องเนี่ยรู้ว่าจะทำงานตอนไหน นะ โดยในกล่องเนี่ยจะใช้ D flip flop อยู่ สอง ตัว นะครับ แล้วก็ได้สัญญาณออกมาเป็นสัญญาณ smooth smooth เลย นะครับ แบบนี้เลย สัญญาณเข้าจะเป็นแบบนี้ ปุ๊บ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  อ่า clock นี่ก็จ่ายมาเรื่อยๆนะครับ โอเค คราวนี้เราจะแก้ตรงนี้นะเราจะแก้ไอ้ก้อนนี้ให้หายไป ให้มันกลายเป็นรูปแบบนี้ ปึ๊บ ลงมานิ่มๆอย่างนี้เลย เอาละ คราวนี้เราจะแก้ในจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็ เราใช้ D flip flop สองตัว นะ ตัวที่สองเนี่ยผมให้มันเป็นเหมือนกับ ประวัติของตัวแรกนะครับ ดังนั้น เมื่อตัวแรกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตัวที่สองจะเก็บค่าก่อนหน้ามันไว้ มันทำให้ อุปกรณ์เนี่ยรู้ว่า มันเกิดขาขึ้นเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ แบบนี้ คิว สอง อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อมีการกดปุ่ม คิว หนึ่ง เปลี่ยนแต่ คิว สอง ไม่เปลี่ยน ช่วงนั้นละเรียกว่าขาขึ้น นะครับ ขาขึ้น logic จะเป็นแบบนี้ครับ คิว หนึ่ง เป็น หนึ่ง คิว สอง เป็น ศูนย์ นะครับ เราอยากให้ สัญญาณที่ออกมาเป็น หนึ่ง ที่เหลือเป็น ศูนย์ ครับ ให้มันเรียบไปเลยนะให้มันเรียบ ศูนย์ ไปเลย คราวนี้จะให้สัญญาณเนี่ยขึ้นคาไว้นานแค่ไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า เราจ่าย clock ตัวนี้ครับ ให้นานเท่าไหร่ ทำให้แก้ปัญหา การกดปุ่มค้างแช่ไว้ได้นะ เช่นเราอาจจะต้องการเช็ค ครั้งเดียวอะไรเงี้ย อันเนี้ยจะมีประโยชน์ตรงที่ต้องการเช็คเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่สามารถกดปุ่มค้างทิ้งไว้ได้ ในส่วนการต่อวงจรนะ มาดูตัววงจร D flip flop สองตัวครับ ตัวที่สองตัวนี้นะครับ จะเป็นความจะเป็นประวัติของตัวแรก ตัวแรกอยู่นี่ ดังนั้น input ของตัวที่สองนะครับ ดี สอง เนี่ย จะเป็น output ของตัวแรกนะครับ ก็คือการเก็บประวัตินั่นเอง แล้วก็ เป็นการทำงานแบบ synchronous นะครับ ก็คือทำงานพร้อมกัน ดังนั้นจะใช้ clock ตัวเดียวกันนะครับ ต่อเข้าไปทั้งคู่เลย ส่วน ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ เราก็มาดูว่าอ่า truth table เราเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องการเป็น คิว สอง ที่เป็นศูนย์ก็คือ คิว สอง not นะครับ คิว หนึ่ง ที่เป็นหนึ่งก็คือ คิว หนึ่ง เลยนะครับ เอาสองตัวนี้มา and กัน ก็คือตรงนี้ คิว หนึ่ง อันนี้ คิว สอง not นี่นะครับผลลัพธ์ ดังนั้น ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ ขอวงใหญ่ๆ ก็คือกล่องที่เรากำลังจะทำนั่นเอง กล่องตัวนี้ อ่าพอเข้าใจคอนเซปต์ของการ แก้ debouncing แล้วเนาะ สุดท้ายครับก็คือโค้ดของเจ้ากล่องกล่องนี้นะครับ กล่องสีเขียวกล่องนี้ อันนี้คือโค้ดครับ มีนิดเดียว สิบ บรรทัดนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นได้ เดี๋ยวจะทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้ description นะครับ โอเค วันนี้น่าจะมีเรื่องให้คุยประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ